เอามาดูกัน ว่าจะรอดไหม รถไถเนี่ยกำลังจะลงบ่อ <laughs> สบายมาก สวัสดียามเช้าๆ ครับ 7 โมงเช้า รถไถจะมาทำทางแต่เช้าเลยวันนี้ น่าจะเอาดินมาลง แล้วก็ดันจากนี่ไปมั่งนี่ ระยะทางก็ประมาณ 50-60 เมตรครับ ดัน เอา เร่งเพื่อให้ได้เบิกเงินใช้ครับ ก็เหลือไม่กี่เที่ยว เหลือประมาณ 30 เที่ยวก็เต็มแล้ว อันนี้ โอ้ย ต้องดันโคลนออกครับ แต่เมื่อมันเละ รถนี่เข้าไม่ได้ครับ จมมาตั้งแต่นู่น นู่นเลย วันนี้สองแรงแข่งขัน ร่วมด้วยช่วยกัน เท่ากันครับ 5018 เท่ากัน แต่คันหนึ่งล้อดำ คันหนึ่งล้อแดง อ้าว วันนี้มืออาชีพทั้งคู่เลย เสียกะก็ ล้อดำ เสียสะนี่ก็ ล้อแดงเอา ประชันบทบาทกันเลยงานนี้ ดันยาวๆ <laughs> เอามุดดินเลยเอางานนี้รับรองว่า เนื้อครับ วายันก็ตื่นแต่เช้ามาเหมือนกันเนี่ย เขามา7 โมงวายันก็มาถ่ายเอา7 โมงเหมือนกัน อีกคันหนึ่งนี่คันสีดำนี่ ลายโลไม่ค่อยมีแล้ว มันจะลื่นมาก ส่วนเจ้าโลแดง ดอกยังอยู่ ล้อสีดำนี่ดอกยางก็ใกล้หมดแล้วแหละ จะดันไม่ค่อยไปเท่าไหร่ จะลื่น ดันไกลอย่างนี้นี่ถ้าได้แท็กเตอร์ D2 ขนาดนี้ก็ สบายเลยดันไกลๆอย่างนี้ ถ้าวันนี้ไม่ตกก็ เสร็จครับ น่าอยู่จะประมาณ150 เที่ยว160 เที่ยว ประมาณนี้ ถ้าพากันแบกมาตั้งแต่ตอนแรกนี่ก็ น่าจะเต็มแล้วแหละ ประมาณ120 130 เที่ยวนี่จบ ไฮดรอลิกคาร์ดบ่ ยกผานลงผานจะไม่ค่อยไปนะ ใส่ไฮดรอลิกขาดบ่ ยกไม่มา ยกยาก ทำไมน้ำมันแห้งก็ ตัวโยกหลวม หลวมเยอะ <laughs> น่าจะเกิดเอาตัวโยกหน่อย ตัวโยกคอนโทรลน่าจะหลวมมากป่ะ ผานสั่งไม่ได้ดังใจแล้วก็จะดันยาก ล้อดำนี่ฐานสั่งยากนะ ไม่ค่อยจะลง ไม่ค่อยจะขึ้น นั่น เจ้าล้อแดงนี่ก็ควบคุมคอนโทรลโดยเสี่ยสะ ระยะดันนี่สบายมากเลยนะ ระยะดันนี่ ปอด ที่ไปประมาณ 50-60 เมตร <laughs> รถถอยเข้ามาไม่ได้ ฝนตก โอ้ ลำบากครับ งานหน้าฝน ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อ๋อ งานนี้เนื้อๆ เลย <laughs> เอา อัดมันไป เอา ยังไงก็ต้องทำครับ ไม่ทำไม่ได้ ลุยเต็มที่เลย เหยียบเต็มตีน ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ